ประวัติและผลงานของนาย Bunlu Chorchoo ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพและเทคโนโลยี โรงเรียนภัทรบพิตร อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบสอง อาจารย์ Bunlu Chorchoo เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาคอมพิวเตอร์ จากสถาบันราชภัฏจันทร์เกษม เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สาขาเทคโนโลยีการศึกษา เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปัจจุบัน สมรสกับนางพิยาชยาพร ช่อชู อาชีพรับราชการ ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ มีบุตรชายหนึ่งคน ประวัติการรับราชการครู เริ่มรับราชการครูเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เงินเดือน หกพันสามร้อยหกสิบ บาท ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ อันดับคศสาม เงินเดือน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาท สืบเนื่องจากโรงเรียนภัทรบพิตรได้รับการคัดเลือกให้ได้ร่วมโครงการหนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนในฝัน เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพการศึกษาให้เป็นโรงเรียนชั้นดี เทียบเคียงกับโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศ โดยมีเป้าหมายที่สำคัญอยู่สองหัวข้อคือ เน้นให้ผู้เรียนมีทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสืบค้นข้อมูล และใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถนำเสนอผลงานผ่านระดับเครือข่าย มีกระบวนการคิดกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ผู้เรียนสามารถสื่อสารโดยใช้ภาษาต่างประเทศภาษาที่สองในการติดต่อสื่อสารได้ แนวคิดในการจัดการเรียนการสอนของอาจารย์ Bunlu Chorchoo วางแผนการจัดการเรียนการสอนโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นผู้เรียนทุกคนมีศักยภาพในการเรียนรู้ ศึกษาและเข้ารับการอบรมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางใหม่ๆ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผลิตและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล ผู้เรียนเก่งสามารถใช้ความรู้ได้อย่างเต็มตามศักยภาพ ผู้เรียนอ่อนสามารถใช้สื่อเพิ่มเติมได้ทุกที่ทุกเวลา โดยผ่านสื่อบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ซี เอ ไอ ศึกษาจาก Web-Based Instruction และ E-Learning เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการเขียนโปรแกรมที่สามารถนำองค์ความรู้มาบูรณาการกับชีวิตจริงได้ ผ่านการทำโครงงานคอมพิวเตอร์ จนทำให้ผู้เรียนมีโอกาสได้แสดงผลงาน ชนะเลิศระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศระดับภูมิภาคและระดับประเทศ ผลงานเชิงประจักษ์ ครูที่ปรึกษานักเรียน ประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์และวิศวกรรมศาสตร์ วาย เอส ซี เอ็น เอส ซี สองพันสาม รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ รับทุนการศึกษาจาก เน็กเทค สองหมื่น บาท รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ของสพท บรหนึ่ง ประเภทสิ่งประดิษฐ์ โครงงานดังกล่าวได้รับเหรียญเงินระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นครูที่ปรึกษานักเรียนได้รับทุน โครงการแข่งขันพัฒนาโปรแกรมชนะเลิศแห่งประเทศไทย เอ็น เอส ซี สองพันเจ็ด รองชนะเลิศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน สอง โครงการ ชนะเลิศการประกวดสื่อการเรียนการสอนทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ประเภทอุปกรณ์สาธิตและทดลองในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จังหวัดขอนแก่น การประกวดเว็บไซต์ โครงการพลังยุวชนเพื่อประชาธิปไตย สถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อาจารย์ที่ปรึกษานักเรียนเข้าร่วมค่ายหุ่นยนต์นานาชาติ ณ ประเทศเกาหลีใต้ ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับ สามถึงห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจของโรงเรียนภัทรบพิตรประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับรางวัล Teacher Award กลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง เนื่องในวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขานุการศูนย์ ไอ ซี ที โรงเรียนในฝันประจำจังหวัดบุรีรัมย์
อาจารย์บรรลุเป็นผู้ครองตนครองงานในฐานะครูที่ดี มีการวางแผนการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ พัฒนาสื่อการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ เป็นแบบอย่างที่ดีในการบริการใช้ ไอ ซี ที สร้างแหล่งเรียนรู้ สร้างกระบวนการสอน เพื่อนักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ การคิดอย่างมีเหตุผล เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ จากการปฏิบัติจริง มีทักษะในการทำงานเป็นกลุ่ม จนมีผลงานระดับประเทศ ท่านเป็นผู้เสียสละเวลาและอุทิศเวลาแก่ทางโรงเรียนและชุมชน ฝึกซ้อมนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถให้ทำงานได้เต็มตามศักยภาพ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมลวรรณยาประโคน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งค่ะ สืบเนื่องจากโรงเรียนของเราได้รับเข้าร่วมโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนในฝัน ซึ่งจะมุ่งหวังด้านผลผลิต ผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนของนักเรียนเป็นสำคัญ ซึ่งเราจะมุ่งเน้นในสองด้านด้วยกันคือ ด้านแรกนะคะ ก็คือด้านการใช้ ไอ ซี ที นักเรียนสามารถนำความรู้จากการปฏิบัติการจริง และสามารถเชื่อมโยงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ส่วนด้านที่สองก็คือด้านการใช้ภาษา นักเรียนสามารถใช้ภาษาต่างประเทศในการสื่อสารได้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสุรศักดิ์หาลำยวงครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งครับ ผมเรียนรายวิชาคอมพิวเตอร์นี้นะครับ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์นี้ท่านอาจารย์ Bunlu Chorchoo ได้สอนนักเรียน และใช้กลวิธีการสอนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสื่อในรูปแบบผสม และในสื่อหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสื่อการเรียนการสอนอิเล็กทรอนิกส์ e-learning หรือสื่อการเรียนการสอนอิเล็กทรอนิกส์ ซี เอ ไอ และยังรวมไปถึงการสอนควบคู่ไปพร้อมกับทฤษฎีใบความรู้ และการฝึกปฏิบัติจริง ซึ่งแน่นอนว่าการปฏิบัติจริงจะนำผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่มาให้กับผู้เรียน และการปฏิบัติจริงนี้ท่านอาจารย์ได้มีผลงานและตัวอย่างชิ้นงาน มีเวิร์กช็อปต่างๆ ให้นักเรียนได้ศึกษาจริง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานและการส่งผลงานเข้าประกวด นี่คือสิ่งที่นักเรียนได้รับ และเป็นการพัฒนาศักยภาพจากระดับต่ำสุดไปยังระดับสูงสุดได้ครับ
สรุปผลการปฏิบัติงานตามข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่เด่นชัดที่สุดมีดังต่อไปนี้ ชนะเลิศการประกวดผลงานปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการพัฒนาระบบ ไอ ซี ที เพื่อการจัดการเรียนการสอนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ รางวัลชนะเลิศอันดับสองในการประกวดสื่อการเรียนการสอนด้านด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ชนะเลิศอันดับหนึ่งรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งประเภทสิ่งประดิษฐ์ รางวัลเหรียญเงินรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือณจังหวัดนครราชสีมา ได้รับทุนจากโครงการแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย เอ็น เอส ซี สองพันสิบเอ็ด ครั้งที่ สิบสาม จาก เน็กเทค รางวัลชนะเลิศอันดับสาม การประกวดหนังสั้นเฉลิมพระเกียรติคำพ่อสอนรอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยจัดโดยมูลนิธิพระดาบสประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รับทุน ห้าพัน บาท โครงการแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย เอ็น เอส ซี สองพันเจ็ด โปรแกรมระบบสารสนเทศห้องสมุด รหัสโครงการ เก้า พี สอง สาม ไอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง รอบชิงชนะเลิศภาคตะวันออกเฉียงเหนือจาก เน็กเทค รับทุนโครงการแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย เอ็น เอส ซี สองพันเจ็ด โปรแกรมควบคุมไร่นาสวนผสมตามทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง รหัสโครงการ เก้า พี สอง สาม ไอ ศูนย์ ศูนย์ สอง รอบชิงชนะเลิศภาคตะวันออกเฉียงเหนือจาก เน็กเทค รางวัลชมเชยระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โครงการ Thailand Innovation Teacher Leadership Award ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนที่ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินในกิจกรรมการแข่งขันการประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ระดับช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สามงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ หกสิบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จังหวัดอุดรธานี ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนที่ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินในกิจกรรมการแข่งขันการประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ระดับช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ หกสิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จังหวัดอุดรธานี ได้รับรางวัลสนับสนุนจาก เนคเทค โครงการพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบสาม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เอ็น เอส ซี สองพันสิบเอ็ด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทรายจินตนาวุฒพิทักษ์และ
กับผมนายคมสันประจันบานนักเรียนชั้นม ห้าทับหนึ่งครับ
ค่ะสำหรับต่อไปนี้นะคะ จะเป็นศูนย์ซ่อมคอมพิวเตอร์นะคะของโรงเรียนนะคะจะหรือที่เรียกว่า พี บี ไอ ซี ที Clinic นะคะสำหรับคำว่า พี บี คำแรกนะคะ ก็คือภัทรบพิตรนะคะ ส่วน ไอ ที Clinic นี้จะเป็นศูนย์ให้บริการทางด้านครบวงจรทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะ หรือที่เรียกว่า one stop service นะคะสำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นเปิดให้บริการเกี่ยวกับเรื่องการค้นหาข้อมูลนะคะ จะมีรับปริ้นงานนะคะ จะมีปริ้นสีปริ้นขาวดำนะคะ ด้วยเครื่องปริ้น inkjet นะคะ แล้วก็มีให้บริการทางด้านปรึกษาทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงโปรแกรม หรือว่าตรวจสอบไวรัสของที่ลงเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีการให้บริการในด้านของการซ่อมคอมพิวเตอร์ค่ะ
สำหรับการซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่การทำงานเป็นระบบของพวกเรานะครับ ก็คือว่าจะแบ่งเวลาการมาทำงานนะครับ การซ่อมของเรานะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่อาการแรกของคอมพิวเตอร์นะครับ รวมไปถึงอาการทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเราจะประชาสัมพันธ์ไปทางผ่านทางวิทยุและผู้ปกครองนะครับ ส่วนที่เราซ่อมกันเป็นส่วนมากนะครับ ก็จะได้รับการซ่อมได้รับบริการจากอาจารย์นะครับ
อืม
ส่วนมากก็จะมาจากคอมของโรงเรียนที่เสียนะครับ ก็และของครูอาจารย์ในโรงเรียนนะครับ รวมไปถึงบุคคลภายนอกนะครับ ซึ่งเราจะประชาสัมพันธ์ไปทางนักเรียนในโรงเรียนนะครับ บอกต่อๆกันไปนะครับสำหรับการให้บริการนะครับ ก็เราจะประชาสัมพันธ์ไปทางวิทยุและผู้ปกครองนะครับ
ค่ะซึ่งก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะ โดยแบบว่าเป็นการจะบอกเล่าต่อๆกันไปนะคะ โดยผ่านทางคณะนักเรียนในโรงเรียน หรือก็ผ่านทางครูอาจารย์นะคะจะมีการประชาสัมพันธ์ในหลาย ๆ ด้านนะคะ ก็อย่างก็จะมีคอมพิวเตอร์นะคะสำหรับบุคคลทั่วไปภายนอกก็สามารถเข้ามาใช้บริการศูนย์ของเราได้นะคะ โดยค่าบริการนะคะก็เป็นกันเองนะคะสำหรับเวลาในการให้บริการ
ก็เริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ จนถึง แปดนาฬิกาและช่วงพักกลางวันนะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาและหลังเลิกเรียนครับ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
ค่ะสำหรับทำเนียบคนเก่งของ ไอ ซี ที ของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็น ทำเนียบนะคะของรุ่นพี่นะคะที่ เป็นรุ่นพี่โครงการจากที่จบจากที่นี่ไปนะคะโดยพี่เขาจะได้ เรียนได้โควต้านะคะได้ทุนเรียนต่อที่ธรรมศาสตร์อย่างพี่คนนี้นะคะจะได้ของธรรมศาสตร์ คณะวิศวะนะคะจะได้ติดโควต้านะคะโดยพี่เขาก็ทำงานจากศูนย์ซ่อมคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะพี่เขาได้ปฏิบัติลงมือจริงอะค่ะ